เซเว่น ดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ร่างกายทั้งคู่นี่น่าจะฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีแหละครับ
ครับ ยอดมวยเต็มค่ายเลยใช้สีเสื้อของป๋าโด่อยุธยาครับเห็นว่าต้องไปงานเลี้ยงครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้เลยไม่ได้เดินขวากับซ้ายครับ แฝดจาก
นี้ ระดับมวยเอกนี่ครับมาหลุด เด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหาร Of the Town Organizer หาดใหญ่ครอบดูแลและบริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณครับ
โอ้ยโดนศอกครับแม่เหมือนกันครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่าอาวุธเนียบทีเดียวครับ
เกียร์ล่างซ้ายเนี่ยครับมาจังหวะออกอาวุธความแม่นยำโอ้โหถึงจุดนี้ต้องบอกว่า ดูเป็นรองเสาโทมา
หยกมรกตซ้ายครับ โอ้โหดู มาเสาโทวันนี้อาวุธลับเยอะครับอาวุธลับเยอะนายโอ้ยเสียบมาโอ้ยนี่ครับมาย่อเลยครับย่อเลยครับโอ้ยมาอาจารย์ไพฑูรย์ต้องสับมือนับเลยครับนี่แหละครับโอ้โหความไร้กาจครับ
แล้วก็ต้องหาจุดเปลี่ยนแล้วครับ น่าจะฟื้นโอ้โหแต่ว่าศอกมาอีกแล้วครับแม่ย่ออีกแล้วย่ออีกแล้วแม่อยู่ไม่อยู่ครับโอ้ไปครับโอ้โห
แสดงความดีใจนะครับมากับศิษย์รักเสาโทออัจฉริยะครับ มาน่าจะ ได้แต้มสำคัญนะครับ มาโอกาสผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ